สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมากับ Minecraft DIY กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมา ทำอะไรบางอย่างที่มัน ที่มัน อ่า ที่มัน เอ่อ บอก <laughs> ที่มันดีกว่าเดิมอะ หรือว่าจะแย่กว่าเดิมก็ไม่รู้ โอเคนะครับ ทุกวันนี้หลายๆคนที่เล่น Minecraft เนี่ย เราต้องคอยพึ่งกับไอเทมตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Redstone Repeater นะครับ หน้าตามันก็ประมาณนี้นะครับ Redstone Repeater นี่ครับ ไอตัวนี้แหละครับ คือ Redstone Repeater โอเค วันนี้เราจะมานำเสนอนะครับ อุปกรณ์ ที่มี ความสามารถพอๆกับ Redstone Repeater นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไฟมาถึงไหน ไฟมาถึงไหนจ๊ะ อ่ะ มาถึงบล็อกนี้ บล็อกนี้ก็ยังมาได้อยู่ นี้ก็ยังมา อ่ะ บล็อกนี้ก็ยังมาได้ อ่ะ มาสุดที่บล็อกนี้ใช่ไหม วันนี้ผมจะมาทำ Redstone Repeater แบบง่ายๆนะครับ ใช้บล็อกอะไรก็ได้สองบล็อกนะครับ วางลงไป ใช้วาง Redstone Torch หนึ่งอัน ก็วาง Redstone หนึ่งอัน แล้วก็วาง Redstone Repeater เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> วาง Redstone Torch อีกหนึ่งอันนะครับ แค่นี้ก็เป็นการ เนี่ยเป็นการต่ออายุการใช้งานนะครับ แล้วถ้าสมมุติ อ่ะ ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติไฟไม่พอตัวข้างบนจะติดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการโชว์ หลายๆคนนี่จะใช้วงจร วงจร hopper นะครับ วงจร hopper เดี๋ยวแป๊บนึง hopper อยู่ไหนจ๊ะ โอเค อันนี้เป็นวงจร hopper นะครับ อ่ะ วงจร hopper หลายๆคนมักจะใช้ตัวนี้นะครับ อ่า นี่ แล้วก็ ก็ตัวไหน ตัวนี้ Redstone Repeater แล้วก็ Redstone Comparator นะครับ สองตัวผสมกันนะครับ นี่ครับ นี่ปึ๊บ แล้วก็นี่ปึ๊บ อ่า เพื่อจะทำการปล่อยกระแสไฟฟ้าที่ยาวขึ้นนะครับ ผมจะใส่อะไรลงไป อ่ะ แล้วถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราวาง redstone ตรงนี้ แล้วเกิดวาง อ่ะ ตรงนี้ไม่ติดนะครับ ไม่ติด แต่ถ้าเราใช้สูตรนี้นะครับ นี่ครับ สูตรนี้เลย คุณจะต่อไฟไกลแค่ไหนก็ได้นะครับ มัน แล้วก็ใช้เป็นไฟ ไฟ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีความสามารถเหมือน Redstone Repeater ทุกอย่างนะครับ สามารถทำให้เกิดอาการ delay ได้นะครับ ปกติ เอ่อ ตัว Redstone มันสามารถปรับได้ใช่ไหม สามระดับ แต่เราไม่ต้องปรับนะครับ เราก็สร้างแบบนี้มาสามอันนะครับ ง่ายๆ ปรับ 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 แล้วมันก็จะเกิดอาการ ดีเลย์นะครับ นี่ครับ เกิดอาการดีเลย์นะครับ กว่ากว่าไฟจะกระพริบมาถึงเราก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ปึ๊บ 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 อ่ะ นี่ครับ เป็นวงจรเลียนแบบ Redstone Repeater นะครับ ใช้สำหรับอะไร ใช้สำหรับ อ่า หลายๆคนจะใช้ อ่า อะไรอ่ะ อ่า Dispenser ใช่ไหม dispenser มันจะต้องอะไรอ่ะ จะต้องใช้ไฟสองจังหวะใช่ไหมในการปิดเปิดน้ำจริงปะ เดี๋ยวผมจะเอาเลย อย่าลืมกด subscribe นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ <laughs> บ๊ายบาย